ขอเท้าผมไปก่อน
ไม่ต้องไปหรอก
ถอยมาถอยมาวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วตัวปลอมวิ่งไปแล้ว
ตัวปลอมบัตรมีแต่รองเท้านะ
ใช่
อืม
เท้าอะ
เฮียแล้ว ตัวไฟได้แล้ว หมาหมดหมาหมดเออ
เป็น roleplay ไป
roleplay
โลเป
ไปแน่ roleplay
โลเป
เรา roleplay เป็นนะ
โลเพ
เรา roleplay มานาน
มาแล้วนะคะ
เรามีประสบการณ์การ roleplay ในแชทมานานมานานกว่าหนึ่งปี แล้วก็ผ่านเรื่องเหี้ยอะไรมามากมาย
หลายขนาด
อะไรมาบ้างก็ไม่รู้ ต้องนะครับ
เฮ้ย อันตี้ ฉันอยากจะเป็นนักปามีที่เก่งที่สุดที่ได้เลย
เดี๋ยวมันทำตอน
โอ้โห นักเดินยิงในตำนาน นักเดินยิงในตำนาน มึงเดินมายิงกูเลยกูอย่างชอบ
เฮ้ยบอดไป
อะไรวะเนี่ย เลสเพื่อนกูนะอะไรแปลกๆนะไม่เป็นไรเขาอาจจะเพิ่งเล่นนะ ไม่ว่ากัน แต่ไม่ทราบว่าจะไม่มีใครเก็บอันตีเลยเหรอ โอ้ไม่ได้
เก็บยังไงอะ
เมื่อกี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเมื่อกี้แม่งมันช็อกมาก่อนเก็บเลย
One enemy remaining.
อย่าชุบไอเบสมึงอย่าคิดจะทำอย่างนั้น
อ๋อ
ตั้งลีก่อน สวย โอ้โหเลือดหนึ่งรอดได้ไง
กูเลือดหนึ่งมาตลอดเลยน้องชาย
ไม่ใช่มึงโดนยิงเหรอ
Sweet, that went well.
เอ่อตอนแรกดีเคแล้วเลือดก็กลับมาแล้วก็โดนยิง
เยี่ยมนะ
อยากรู้ว่าถ้าศพร่วงลงไปตรงข้างล่างแล้วกูชุบมึงจะยืนอยู่ในนั้นวะ
ไม่รู้
อนาถแถเลยอะ
มันมันเกลียนได้ไหมมึงยิงเหี้ยแล้วมึงก็ยิงรอ ยืนซ้อนไล่กูเฉย
โอ้โหเย้
พอดี เงามันเพื่อนฉันสิ
เอ้า
Blocking sight.
แหงน โอ้ไม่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  ไม่อยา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 โอ้โห
Player standing.
damage เยอะมาก
So what I mean?
โดยเฉพาะโดย
เออเรียกเพื่อนขึ้นมา
โดยเฉพาะ Viper Viper นัดเดียวตาย one เอช พี one เอช พี one เอช พี
One enemy remaining.
Viper ชนะแล้ว Viper one เอช
ฮิวฮิวฮิว
พี Viper one เอช พี เพื่อน
thirty seconds left.
ปิดบอล
Barrier created.
ด้านซ้ายดูด้านซ้ายมัน บอกแล้ว one เอช พี
Who's got this? Out of charges.
โดดไม่ได้
My ult's ready.
one เอช
จะเข้าที่เดิมไหมผมจะได้อันติเข้าไปป่วนข้างใน
พี
Last round in the half.
กูจะ เข้าไป สุดเดี่ยว โอเคมากู
Pick something nice to kill them with.
หัวแน่เลย ไม่ถึงมันนะ
เยี่ยม เยี่ยม ใคร smoke นะ ไปตรงนี้นะเพื่อน
Here.
มันรู้ใช่ไหมรู้งานใช่ไหมโอเมน
รู้รู้รู้ เอ้ยรู้รู้เว้ยรู้เว้ยพูดพูดเยอะพูดเยอะ
Time to jump.
รู้งานนี่
สวย
ดูก็รู้เลยรู้งานคนเนี้ย
แม่ง
อันตีอย่างนี้กูรู้กูรู้มึงอยู่ไหน
มันไม่ใช่ ตุ่มตุ่มตุ่ม
กูเห็นแล้ว
เห็นเลยเห็นเลยเมื่อกี้
โอ้โห ยอดนักเดินยิงอีกแล้วนะฮะแม่งเดินยิงกันเก่งเหลือเกินโอ้กูร้องไห้กูเออ กูเจอยอดมนุษย์เดินยิงบ่อยไปแล้วไม่ไหววะ เรียบร้อยนะฮะ เราน่าจะ rotate นะเอาจริงเราไม่ควรต่อไปต่อนะกูบอกเลย เราคิดผิดมากๆ
ล้าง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  ไปหาแล้ว
อ่า
โอเมนมึง รอดได้ไงวะ
Thirty seconds left. Last player standing.
เราตายแล้ว
แม่งไม่ได้ใช้เดียว โอ้โห
ลาก่อยบ๊ายบาย หลับสบาย
กูวัดกับมันไม่ได้หรอกกูไม่ได้ใช้ duelist อะ
หลับสบาย เหมือนใส่โซฟี
Switching sides. Hard to stop her.
สบายไหมเพื่อน
โชฟรีแบบกระชับ
หลับสนิทตลอดคืนโซฟี
Let's go อะ
อะไรวะเนี่ย
คุณคุณจะวอตรงไหน คุณอย่าเพิ่งวอนะผมขอปล่อย decoy ก่อน
มันไปแน่
คุณเอาเลย
ไม่น่ามาละ
<laughs> เราเช้ามาติดโว
ไม่เอาอ่ะ
โอ้ดัดแล้วไม่น่ากระโดดเลย กระโดดทำไมฟ้า โอ้เมื่อกี้ไม่น่ากระโดดเลย
อยากเห็น perfect รีโคบอ่ะ
ไปเบส recover กูจาก
อยากเห็น perfect รีโคบอ่ะ
site B ดิ มา recover กูจาก site B ดิเบสกูอยู่ข้างหลังอะ recover กูจาก site B นะ ไม่เราไปอีกฝั่งนึง ตรงที่มึงปิด wall อะ
Spike planted.
กูจะตามรีโคบ กูจะตามรีโคบคนที่ตาย
ต้อง recover กูกูตายไง
ใครใครตายกูจะกดรีโคบเลย
อ๋อ recover ศูนย์จุดหนึ่งวิอะนะ อยากทำเหรอเพื่อน
<laughs> อยากเห็น ตั้งเอาไปตาย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ปาไปไปรีโคฟไอ้นู่นไอ้เลสปะกูว่าแม่งโดนแน่กูบอกแล้วใช่ไหมไปรีโคฟไอ้เลส
Player standing.
<laughs> โคตรแย่เว้ยแย่มากแย่
แกงโคตรแกงเพื่อนเลยเบส
แกงว่ะเพื่อนโคตรแกงแกงเพื่อนนะ
อยู่ข้างหลังกูเลย
แย่ว่ะ
แกงจัดเลยอะ
ตายก็คืออยู่ไม่ได้
คือกูบอกแล้วไงให้มึงเดินตามเลสไปกูบอกแล้วมันจะตายก่อนกูบอกแล้วใช่ไหม
เธอไม่ได้สนใจเลย
This is our home.
กูบอกแล้วมันจะตายก่อนเลสอะมาไฟบี
ขอเท้าผมไปก่อน
ไม่ต้องไปหรอก
ถอยมาถอยมาวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วตัวปลอมวิ่งไปแล้ว
ตัวปลอมปัดมีแต่รองเท้านะ
ใช่
อืม
เท้าอะ
แย่แล้วตัวไฟอะไรนะหมาหมดหมาหมดเออ
Yikes. My ult's ready.
ไปไปโอ้ my god
แม่ง
โอ้โหนิดเดียวเองปามีไปแล้วไม่น่าเลยเออ
One enemy remaining.
ยิงไปแต่คลิกขวาทำไมไอโอเมนเอ้ยคลิกขวาใส่โคตรไม่ดีเลยอย่าไปหาคลิกขวานะฮะระยะใกล้นะ
Match point.
Let's end this.
โอ้เมื่อกี้กูแอบเห็นเลส
ขวาระยะกลางก็ถือว่าใช้งานได้ดี
จะไปหาทำมันไม่มีประสิทธิภาพแล้วก่อนมันดีมากแต่ก่อนมันยิงสิบลูกเลยมั้ง
ปล่อยปล่อยเท้าก่อนเลยกูกูจะกูจะได้ไอ้นั่นเลย
แต่ก่อนอ่ะมันยิงสิบลูก
แต่เมื่อกี้ผมคลิกขวา headshot เลสไปหนึ่งทีเลย <laughs> โคตรโหด
headshot
หิวก็มา
เสียงมาป่ะมานะมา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 
ดีๆแล้วกัน
ตุบตุบตุบ
มันตุบตุบตุบโอ้โหมันมันแจก
อยู่ไหนวะ
skill จัดเต็มมากเลยคุณ
ผมเป็นเฮ้ยไอเอ๊ะเสียงอะไรวะเออโยรุโดนไปหนึ่งนอกนะแต่กูยิงไม่โดนหัวเสียดายวะน่าจะ warp กลับไปแล้วแน่เลยหมามีหมาน้อยทำให้กูแพ้เอ้ยทำให้กูฆ่าไม่ได้แต่ไม่เป็นไรยิงมันสวยงามเก็บมัน
Thirty seconds left. Spike planted.
Always.
เฮ้ย
One enemy.
ขอบใจนะที่ปาวอติดให้กู
เหี้ยโดดไม่ขึ้น
ไปจู้
อ่ะ
กูมันเฮ้ยขอดิขอดิขอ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  เลสขอเอามา เออ
Healing you.
Watch this โอ้โห ไม่เลย Watch this พาคู่ไปอืม อืม
กูใช้ข้างซ้ายจนชินละ
บอกเลยว่าเรื่องเอาเพลย์เนี่ยบอกผม
กูใช้ข้างซ้ายจนชินเลยกลับไปเล่นข้างขวาไม่ได้เลย
เออ ต้องช่วยกูไอ้เบสที่มันติดหัวทำให้กูไม่ดัดไปไกลเกิน
<laughs>
ตอนตอนตอนแรกเลยกูตอนแรกเลยกูจะวอลขึ้นเองเลย
โหโชคดีนะ
ก็คลิปนี้ก็จบแล้วนะครับผมนะครับผมนะก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ดูคลิปนี้จนจบด้วยนะฮะ ก็ต้องขออภัยด้วยที่คลิปของที่จะลงวันเสาร์หรืออาทิตย์เนี่ย เออแต่ปกติก็ลงวันอาทิตย์ทุกครั้งที่ว่า ก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะที่ต้องมาเลื่อนลงวันจันทร์เพราะว่าติดธุระจริงๆไม่ได้อู้แต่อย่างใดนะฮะติดธุระจริงๆจริงๆ ก็ต้องขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของเจ้าหมาขาวตัวนี้ด้วยนะครับผมนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบายครับ